ไอเซลินมื้อนี้เฮามาหยัง มื้อนี้เฮามาบ้านคุณย่า มาฉลองคริสต์มาส นี่เซลินแต่งตัวไปจ้ะเดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปเฮือนคุณย่า เบิ่งใหญ่ จุดเทียนไว้ข้างนอก
Är det någon hemma?
นี่ ซานตาคลอสน้อย หลายเลย คุณย่าประดับเฮือน อันนี้ก็มี นี่ โต๊ะ คุณย่าตัดเตรียมไว้ โอ้
Alice.
ดูสิอ่ะ Pepparkaka. Titta! Titta, jo, tomte över Titta. เซลินจะมาเบิ่งซานตาโอ้ยอลิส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  Titta, titta.
Det går inte.
เอ้ย
Lugna dig. Ja.
โอ้
Vad
ยโมโห
Hade du en mask också? Ja, sån riktig.
Ja, en riktig mask, ja.
Ja.
Man ska egentligen ha alltså sånt skägg som man ser i ögonen. Alltså så.
Ja, ja.
เซลินย่างเล่น
Ja, jag får maskarna med.
ย่างเลาะ
Ja, det tror fan man blir rädd nu.
มันน่ะย่างเลาะ ไปละ
Kom med en halloween-mask.
<laughs> Ja.
สำรวจบ่ สำรวจเฮือนคุณย่าบ่
Ja.
เซลินยานอลิส <laughs> เฮ้อ Vad? Vad ser du för någonting?
Jag kommer
Frestande klart. Den är ju lite ömtålig den.
Kör han bil fortfarande igen?
Oh ja.
Han gör det?
Oh ja.
Jäklar.
เซลินก็ย่างเลาะอยู่ตลอดเวลาจ้ะ สำรวจเฮือนคุณย่าซอกนั้นซอกนี้ ไปหยิบไปซานตาคลอสน้อยของคุณย่ามากัดจ้า เพิ่นสงสัยเพิ่นคันแข้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงจ้ะ ทุกปีของคริสต์มาสก็จะพากันเบิ่งการ์ตูนจ้ะ การ์ตูนของดิสนีย์ บ่ว่าจะเป็นโดนัลด์ดัก มิกกี้เมาส์ หรือการ์ตูนหยังก็ตาม บีก็เบิ่งมาทุกปีจ้ะ เบิ่งมาตั้งแต่ย้ายมาใหม่ๆ 3 ปี 4 ปีก็เบิ่งมาตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มจ้ะ เครื่องดื่มฮ้อน ซื้อเครื่องดื่มว่าเกรกจะออกเสียงถูกหรือผิดเด้อจ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์กับบ่มีแอลกอฮอล์เด้อจ้ะ บีก็เลือกเอาแก้วที่มันแบบน่ารักกุบกิบ ย่าก็เซอร์ไพรส์จ้ะ คุณย่าก็เซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญวันเกิดย้อนหลัง เพิ่นก็ซื้อสร้อยกับหินประจำเดือนให้ แล้วก็ไปเอ็ดกรอบรูปให้จ้ะ โอ้ย อีแม่พากบ่ทันจ้ะ เซลินก็มานั่งกินไอ้ขนมปังจ้ะ อลิสก็อยากกินนำอยากญาด เซลินก็ย้านได้บัดนี้ย้านอลิส เฮามาเบิ่งไอ้เพิ่นไอ้ ตัดขนมปังจ้ะ เพิ่นเตรียมกับข้าวเตรียมกับน้ำเนาะ เซลินก็ย่างวนอยู่หั่นล่ะ อลิสก็นั่งเฝ้าอันแนวกินเพื่อสิได้กินนะ เพื่อว่าแนวกินมาสิโต๊ะให้เพิ่นได้กิน เซลินก็ย่างอยู่หั่นล่ะ เซลินก็โอนอวยแนวนำแนวกินเพิ่นหิวอะนะ บีก็มาเบิ่งเพิ่นหั่นไส้กรอก อันนี้จะเป็นแฮมจ้ะ เป็นแฮมของคริสต์มาส บีก็ย่างเลาะถ่ายวิดีโอจ้ะ เบิ่งเพิ่นหั่น เบิ่งเพิ่นตัด เบิ่งเพิ่นเรียงจาน ตบแต่งจาน บีก็บ่ได้ซอยหั้นนะ ยากแต่นำเซลิน เพราะว่าเซลินแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วจ้ะ อาหารเย็นก็คืออาหารที่ออกมาจากในตู้เย็นก็กินได้เลยจ้ะ จะมีซีล มีไข่ มีพวกปลาแซลมอน มีแฮม ส่วนตรงนี้จะเป็นอาหารฮ้อน
Och visst, och så ska det målas igen och där är elen ska med in. Där är
Ja, då blir du hemlig.
På tisdag. Gruppspelet där. Ja.
Oj! Kommer tomten!
Oh, oh, oh.
Oh, oh, oh. Hej tomten! Hej tomten! Vad kul att du kom!
Har vi några snälla barn där?
Det vet jag inte.
Är det snällsel?
Oj, tomten är med. Eller tjock, jag vet inte.
Titta tomten.
Och vad är det?
God jul, Celine.
Önskar tomten.
Önskar tomten.
Åh, hon ser faktiskt. Han gick ifrån mig nu. Det här blir
God jul, Celine.
Åh, titta här. Varsågod Celine.
Ska vi säga tack så mycket till tomten? Ska vi säga tack så mycket?
High five.
Tack så mycket tomten.
Säkert fel inte annars. Oj, oj, oj.
Så tog för mig själv inte din brorsa när är den åldern.
God jul Ann-Marie från Bitte och Bertil. Linn önskar Robin.
En till paket, kan du ta det? Ja.
Emma, Ricky, Viggo, Aston.
Åh, gå och hämta det.
De har varit väldigt snäll.
Ja, kondom.
ซานตาคลอสก็มาแจกของขวัญจ้า ตอนนี้ก็กลับแล้วจ้า เดินทางกลับแล้ว คนได้ของขวัญหลายสุดก็คือเซลินจ้า ของขวัญได้จากทุกคนเลย ทั้งคุณย่าคุณน้า ทั้งอ้ายเพิ่น ของขวัญเซลินผู้เดียวเด้อจ้านี่ ทุกกล่องคือของเซลินผู้เดียวเลย เพราะว่าเป็นหลานสาวผู้เดียวของตระกูล สังเกตดีๆเด้อจ้า นั่งอยู่เทิงโซฟาหามีแต่ผู้ชาย ทั้งลูกชายหลานชายของคุณย่าหั้นนะ เซลินผู้เดียวที่เป็นหลานสาว
Jag ska swisha pengar till dig så får du sätta in på hennes konto.
Ja.
Du får i år och i nästa år med. Så du 25.
Oj, vad är detta? Vad är det här? Wow! Oj! Oj! Oj, vad är det här? Oj, oj, oj!
Åh.
Oj, vad är det här?
Vi lagar mat.
Ja.
Oj, tusen år.
Oj, vad är det här?
พอซิลินแกะของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อด้วยของหวานจ้ะ เป็นข้าวที่ผสมกับครีมนะแหมวิปครีมแล้วก็มากินกับแยม ถามว่าบีกินได้บ่มันก็มีรสชาติแบบออกแปลกๆมันก็กินได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะจ้ะมันบ่แซ่บแหม แล้วก็มีแกนลูกอมลูกกวาดของจากนานาจ้ะบรรยากาศนั่งกินข้าวกันเนาะจ้า